สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน จากกรณีการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในปัจจุบันนี้แล้วก็การแก้ปัญหาของรัฐบาลนั้นอาจจะดูเหมือนว่าล่าช้าไปในหลายเรื่องนะครับ ก็เลยทำให้มีบรรดาดารานักร้องนักแสดง นะครับแล้วก็คนมีชื่อเสียงในสังคมนั้นได้ออกมา call out วิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาล นะครับ จนกระทั่ง เมื่อวันที่ 21 กรกฎาคม 2564 ทางด้านคุณสนธิยาสวัสดีนั้นเนี่ยก็ได้มีการไปยื่นหนังสือให้ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเพื่อให้ตั้งคณะกรรมการติดตามกำกับดูแลตรวจสอบกรณีที่บุคคลเหล่านี้ออกมา call out ว่า เป็นความจริงหรือไม่ถ้าไม่เป็นความจริงนั้นก็ถือว่าเป็นการกระทำที่ผิดต่อพรบคอมพิวเตอร์ และก็พรกการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินแล้วก็พรบโรคติดต่อมีการแนบรายชื่อ ดารานักร้องและก็ผู้มีชื่อเสียงเนี่ยนะครับที่จะต้องเข้าไปตรวจสอบพฤติกรรมกว่า 20 คนด้วยกัน แต่ปรากฏว่าเรื่องนี้เนี่ยนะครับเพิ่งไปยื่นนะแต่ว่าก่อนหน้านี้ มีแรปเปอร์สาวชื่อดังเจ้าของเพลงพักก่อน นะก็คือมิลลิดนุภาคณาธีรกุลนะครับได้รับหมายเรียกให้ไปรับฟังข้อกล่าวหา และก็ต้องเดินทางไปรับฟังเนี่ยนะครับในวันที่ 22 กรกฎาคม 2564 ที่สถานีตำรวจนครบาลนางเลิ้งเวลา 10 นาฬิกา ในขณะที่บนโลกออนไลน์นั้นเนี่ยครับล่าสุดนั้นก็มีแฮชแท็ก save มิลลิขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งนะครับ ซึ่งบนโลกออนไลน์นั้นก็ออกมาบอกนะฮะว่าการวิพากษ์วิจารณ์ถึงการกระทำเนี่ยนะครับ ว่าไม่น่าจะเป็นเรื่องที่ถูกต้องมากนักประชาชนควรที่จะมีสิทธิ์ออกมาเรียกร้องตามสิทธิขั้นพื้นฐาน นะครับและบางคนก็บอกว่ารัฐบาลนั้นเก่งแต่ใช้อำนาจเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นเก่งแต่ใช้อำนาจออกหมายจับห้ามคนอื่นพูดความจริงและศิลปินดาราคือประชาชนคนธรรมดาไม่ผิดที่จะออกมาพูดความจริงรัฐไม่มีสิทธิ์ออกหมายศาลแบบนี้กับประชาชนนะครับ ก็คอมเมนต์เนี่ยนะเกิดขึ้นมากมายบนโลกออนไลน์ล่าสุดนะครับแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยครับคุณผู้ชมครับอย่างที่ทางด้านคุณสนธิยาสวัสดีนั้นได้ออกมาพูดก่อนหน้านี้แล้วว่า จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ในทุกวันนี้ดารานักร้องนักแสดงหรือว่าผู้บุคคลที่มีชื่อเสียงในโลกออนไลน์เนี่ยสามารถที่จะออกมาวิพากษ์วิจารณ์ได้ตามสิทธิ์แต่ว่าการวิพากษ์วิจารณ์นั้นต้องอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงไม่ใช่การนำเสนอข้อมูลที่เป็นเท็จหรือว่าข้อมูลที่เป็นข่าวเท็จนะครับเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยจะสร้างปัญหา อีกมากมายให้เกิดขึ้นได้ตามมานะครับดังนั้นกรณีที่เกิดขึ้น กับทางด้านมิลลินั้นเนี่ยนะไม่ได้เป็นการร้องเรียนของคุณสนธิยาก่อนหน้านี้นะฮะเพราะว่าคุณสนธิยานั้นเพิ่งไปร้องเรียนเนี่ยเมื่อ วันที่ 21 แต่ว่ามิลลินั้นเนี่ยได้รับหมายมาก่อนหน้านี้แล้ว นะครับ จึงเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจน่าติดตามนะครับว่าข้อหาที่เธอนั้นเนี่ยได้รับ แจ้งนะครับเพื่อไปรับทราบนั้นเนี่ยเป็นข้อหาอะไรอย่างไร ก็ต้องติดตามดูหลังจากนี้นะครับว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจของสน.นางเลิ้งนั้นแจ้งข้อหาอะไรกับเธอครับ